สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพยากรณ์ภาพรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ท่านใดสนใจผูกดูดวงลัคนาส่วนตัวก็ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยนะครับ เนื่องจากว่าพระราหูเองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะยกเรือนนะครับ ย้ายเข้ามาทับลัคนาได้ตำแหน่งปกิณโชคนะครับ หลังจากที่เป็นราหูพ้นทรัพย์ไปแล้วนะครับ มาทับเรือนทับชะตาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สิ่งดีๆหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เองนะครับ ยังคงเล็งอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองอยู่นะครับ เมื่อมาเจอพระราหูเองก็จะได้ตำแหน่งคู่มิตรก็จะส่งเสริมให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนดีได้นะครับ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ท่านใดสนใจว่าพระราหูย้ายเข้ามาในครั้งนี้แล้วจะมีชะตาเกณฑ์เช่นไรนะครับ ผมเคยอัดคลิปอันเก่าไว้แล้วนะครับ ก็กลับไปย้อนฟังกันได้นะครับ ในเรื่องของพระราหูนั่นเองนะครับแต่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นเดือนแห่งความรัก เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เองนะครับ โคจรเข้าไป เจอดาวพระเสาร์นะครับ ในภพปัตตนินะครับ สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็ระวังเรื่องการขัดแย้งกันได้นะครับ การขัดแย้งกันได้นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีการขัดแย้งจากเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือเรื่องเก่าๆนะครับ เรื่องใหม่ๆเพราะมันมาจากภพปุตตะครับ เรื่องเก่าๆก็คือเรื่องที่จบลงไปแล้วนะครับ คือเรื่องวินาศนะ นะครับ เรื่องวินาศนะนั่นก็หมายถึงว่าชาวลัคนาราศี มิถุนทุกๆท่านนะครับ ท่านหนึ่งท่านใดที่แอบมีกิ๊กเอาไว้นะครับ เรื่องปัญหาความรักความสัมพันธ์ต่างๆของท่านก็อาจจะมีผลกระทบให้กับการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ในครอบครัวของท่านนั่นเองนะครับ เพราะดาวพระศุกร์เองนะครับเป็นเกษตรบดีเจ้าเรือนของภพวินาศนะนะครับ นั่นคือสิ่งที่ซ่อนเร้นเอาไว้นั่นเองครับ บางทีอาจจะถูกเปิดเผยในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละนะครับ แล้วก็ประกอบกับ ดาวของในภพปุตตะเกษตรบดีของภพปุตตะ นั่นก็หมายถึงว่ากิ๊กใหม่ๆนั่นเองนะครับ ก็มาสู่ที่ปัตตานีเลยนะครับ ก็จะมีความขัดแย้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นได้กับคู่ครองคนรักของท่านได้นะครับ แต่ในแง่ดีนะครับสำหรับว่าท่านหนึ่งท่านใดเนี่ยนะครับ ที่อาจจะมีกิ๊กอยู่หรือว่าอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคู่ครองคนรักของท่านได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะมีความพัฒนาความสัมพันธ์มามาเป็นถึงคู่ครองคนรักได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาว ลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยนะครับ ก็ ยังคงต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางด้านการงานกันต่อไปนะครับ เนื่องจากดาวพระพฤหัสเองนะครับ ไปตกในภพอรินะครับ ก็หมายถึงว่ายังคงมีปัญหาทางด้านการงานให้ต้องแก้ไขนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปหรอกครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าดาวพระพฤหัสเองเนี่ยครับ ถึงแม้จะตกในภพอรินะครับ ก็หมายถึงว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางด้านการงานให้สำเร็จได้ดีนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยนะครับ ก็นับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ แล้วพระอังคารเองอย่างที่บอกนะครับ ย้ายเข้าไปในตำแหน่งลาภะมันไปกระตุ้นตำแหน่งลาภะนะครับ มีมฤตยูอยู่ หมายถึงว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือในเรื่องลี้ลับนะครับ เรื่องลี้ลับหรือเรื่องลับๆ อย่างเช่น โชคลาภก็ได้นะครับ เพราะเนื่องจากจะจะต้องรอ ดาว พระราหูก่อนนะครับ ย้ายทับลัคนาก็ ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ดังนั้นแล้วบุญตัวเดียวนะครับ ที่จะเป็นจะเป็นตัวช่วยเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนะครับครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จมีการเงินที่เข้ามาอย่างฟลุกๆอย่างง่ายดายเลยนะครับ ให้มีการงานที่มั่นคงให้มีความรักที่ยั่งยืนยาวเลยนะครับ สิ่งใดที่มันไม่ดีก็ขอให้หมดออกไปด้วยบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์นะครับ ขอบพระคุณมากครับ